เช้านี้มุมกาแฟของน้าเล็กก็นี่แหละ เป็นพลูด่างยักษ์ใบสวยๆนะ เนี่ย เขียวเหลืองด้วย แหม ก็เป็นไม้ที่น่าสะสมนะ เลี้ยงง่ายน่าสะสม น้าเล็กก็ได้มาจาก คุณหน่อยฮะนะจากบ้านไร่วังพยอม ก็แบ่งปันมาให้ ถือว่า สวยงามเลยทีเดียวฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ มุมกาแฟของน้าเล็กหลังจากออกกำลังกายก็ นี่แหละ พลูด่างยักษ์ ก็ชื่นชมกับผลงานที่เรา ปลูกมานะ ก็ได้มาจาก บ้านไร่วังพยอมฮะแบ่งปันมาให้หนึ่งหน่อ ก็ตอนนั้นมีสองใบสามใบเล็กๆเหี่ยวๆฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่เล็กอะใบใหญ่ฮะแต่เหี่ยวเพราะว่า มันได้มาใหม่ ก็ตอนนี้สามารถเลี้ยงแล้วก็ เจริญงอกงามอย่างดีแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ด้วย นี่ฮะ เรามีจากหนึ่งเป็นสองตามสไตล์นะเล็กหนึ่งเป็นสองสองเป็นสามสามเป็นสี่ไปเรื่อย เราต้องรู้จักเลี้ยงฮะถ้าเราเลี้ยงไม่ดีมันก็ ตายหมดแหละนะ เราต้องไปศึกษาว่า ไม้ที่เขาให้มาเนี่ย มันเป็นไม้ที่ชอบบรรยากาศแบบไหนชอบดินแบบไหนน้ำแบบไหน แล้วเอามาก็เอามาปรับให้เข้าสภาพของ บ้านเรา โดยเฉพาะไม้ที่ปรับเข้ากับ สไตล์น้าเล็กเนี่ย แบบขี้เกียจขี้เกียจหน่อยเนี่ยต้องอยู่ได้ฮะ นี่แหละครับไม้ของเราคือ ไม่ใช่ไม้กระแสไม่ใช่ไม้ที่โด่งดัง เพราะนั้นสบายสบายฮะน้าเล็ก ปลูกดูแล อย่างมีความสุขนะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะ ใครอยากได้อยากซื้ออยากขายก็แบ่งปันกันไปฮะ ได้มาหนึ่งก็ขยายไปเรื่อยๆ อันนี้คือต้นแม่นะ ใบแรกๆเขาก็จะอยู่ตรงนู้นแหละฮะนะ สองใบตรงนู้นนะ แล้วก็ เริ่มมีใบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะพอยาวหน่อยนะเล็กก็นี่ ที่ตัดวันนั้น พอตัดปั๊บเป็นไงฮะขึ้นหน่อใหม่เลยได้หน่อใหม่อีก เนี่ยตัวนี้ก็หน่อใหม่อีกนะ เห็นไหมตัดหนึ่งได้สองเลย ส่วนที่ได้สามคือเอาไปปลูกใหม่นี่ฮะ เนี่ย ใบนี้ยังไม่สมบูรณ์นะเพราะว่าที่ตัดมา เขาเป็นหน่อเล็กๆเป็นหลอดเล็กๆอย่างเงี้ย มาแล้ว สูญเสียน้ำมาก็จากการคายน้ำหรืออะไรเนี่ยเขายังไม่ฟื้น ไม่แข็งแรงก็ เฉาไปเนี่ยแต่อันใหม่ รับรองว่าแข็งแรงใบสวยแน่ นี่แหละฮะ ไม้ที่ถือว่าเป็นไม้โบราณโบราณของเรา ที่ดูแลง่ายเป็นไม้ถิ่นที่ไม่ต้องไป บำรุงรักษาอะไรมากมาย เป็นไม้ที่สวยมาก เวลาเราไป ดูตามป่าหรือว่าตามสวนอาหารนะ นาเล็กเคยไปที่สวนกงนะ ที่ระยองอ่ะโอ้โหเขาปลูกมันเลื้อยขึ้นกับต้นหมาก สวยมากๆเลย ต้นหมากก็สูงโอ้โหหมากโบราณนะนะ นี่แหละฮะความสวยงามของธรรมชาติ แล้วก็เป็นไม้ที่ขยายพันธุ์ได้ง่ายด้วยนะ เล่นไม้พวกนี้ไม่ต้องเป็นทุกข์อะไรมากมายนะแต่ถ้าใครเล่นไม้กระแสที่แรงๆนะดังๆทุกวันนี้ เจ้าของสวนต่างๆเนี่ยโอ้โห เจอมิจฉาชีพฮะต้องระวังฮะต้องระวังเลย ใครไม่ไม่ใช่เจ้าของสวนหรือใครที่ชอบโพสต์ลงไม่ว่าจะลงเฟซลง YouTube เนี่ย ถ้าไม่มีบ้านเรือนที่มิดชิดนะ ก็ต้องระวังนะไม้มีราคาซื้อมาแพงๆอะไรเงี้ย หรือไม้เราอาจจะไม่ได้ซื้อขายแต่มีไว้ในบ้านเนี่ย ก็ต้องระวัง นะเตือนกันนะมิจฉาชีพนะเพราะเจอหลายสวนแล้วที่โดน บุกไปขโมยนะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยด่างไม่ว่าจะเป็นบอนสีตอนนี้ไม้ทุกอย่าง นะ แม้แต่ไม้ที่ยังไม่ดังเตรียมที่จะดังก็โดนขโมย นะ ทุกวันนี้เขาหากินกันแบบนี้เพราะฉะนั้น ใครที่มีไม้สวยๆไม้ ดีๆไม้ดังๆ ก็ระวังกันไว้ด้วยฮะเตือนฮะ พอเมื่อวานเนี่ยก็ได้รับ ข่าวไม่ดีจากทางบ้านไร่วังพยอมว่า มีขโมยบุกมานะ คนที่เข้าไปติดต่อซื้อหรืออะไรเนี่ยนะเขาไปดูลาดเราเพราะฉะนั้น เราอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะอย่าพาใครมาชมสวนเด็ดขาด นะ มีความสุขก็ ชมคนเดียวนะหรือว่าชมเฉพาะคนในบ้านอย่าพาใครมาชม ไม่งั้นจะเดือดร้อนนะ บางทีเราไปทำงานนะไม่มีคนอยู่บ้านก็โดนบุก ขโมยหรือ บอกว่ามีคนเฝ้าแต่เป็นคนแก่ ก็ต้องระวังนะ เดี๋ยวจะเสีย ทั้งต้นไม้เสียทั้งญาตินะ นะเสียทั้งคนด้วยเพราะนั้นต้องระมัดระวังกันฮะนะเล่นไม้กระแสก็ต้องระวัง ก็ธรรมดาเพราะเอาเอาพองามฮะเอาพองาม ต้นไม้ไม่ต้องไปเล่นแพงมากเดี๋ยวจะเดือดร้อนฮะ เล่นราคาเป็นแสนเป็นหมื่น เอาแค่ราคาหลักร้อยเนี่ยก็พอแล้วฮะ นั่นเลยก็ฝากเตือนด้วยความหวังดีนะสำหรับคนที่ เล่นไม้กระแส เพราะว่าทุกวันนี้มิจฉาชีพแฝงตัวมาแบบทุกรูปแบบ เป็นลูกค้านะเป็นอะไรสารพัดนะก็ต้องระวัง สำหรับคลิปนี้นะก็น้าเล็กก็ฝากไว้นะเรื่องของ การเล่นไม้ตามกระแสเนี่ยต้องระวังมิจฉาชีพกัน ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ